السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
يا رسول الله سلام عليك، يا عظيم الجاه والكرم. يا رسول الله سلام عليك، يا عظيم الجاه والكرم. محمد نور، محمد نور، بديع زاد فينا سرور، ماشي فينا بدرب النور. محمد نور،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  بديع زاد فينا سرور، ماشي فينا بدرب النور. محمد نور، محمد نور. نا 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 نا. نا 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 نا.
نا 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 نا.
فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
رسول الله سلام عليك، يا عظيم الجاه والكرم.
يا رسول الله سلام عليك، يا عظيم الجاه والكرم. محمد نور، محمد نور، بديع زاد فينا سرور، ماشي فينا بدرب النور. محمد نور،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  بديع زاد فينا سرور، ماشي فينا بدرب النور. محمد نور، محمد نور. يا رسول الله سلام عليك، يا عظيم الجاه والكرم.
يا رسول الله سلام عليك يا عظيم الجاه
يا حبيب الله.
محمد نور مديح زاد فينا السرور ماشي فينا بدرب النور. محمد نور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  مديح زاد فينا السرور ماشي فينا بدرب النور. محمد نور محمد نور. يا رسول الله سلام عليك يا عظيم الجاه والكرم. يا رسول الله سلام عليك يا عظيم الجاه والكرم. يا رسول الله. وبالله التوفيق والهداية.
ครับ
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ครับอยู่บนเวทีเลยนะครับ เดี๋ยวรับรางวัลในฐานะทีมชนะเลิศเลยนะครับ โอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์อิสมาอิลมีสมัตนะครับ ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับสองรางวัลแรกนะครับ ขอเรียนเชิญครับ เดี๋ยวตากล้องมีไหมฮะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพรวมเลยนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับสำหรับการทดสอบอนาชีดในงานรวมน้ำใจสู่มิฟตาห์67ครับ โรงเรียนบิดายะห์ครับ อัลบิดายะห์ครับ ขอเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวขอทีมต่างๆนะครับ ขอขึ้นไปให้หมดเลยนะครับ จะได้สวยงามแบบนี้นะครับ ภาพครับ ขอบคุณนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ เชิญเลยนะครับ โรงเรียนอิมารอตุดดีนครับ รับรางวัลเกียรติยศนะครับ เป็นถ้วยรางวัลเกียรติยศจากท่านอาจารย์สมัยเจริญช่างนะครับ รางวัลชนะเลิศเนี่ยนะครับ ประธานคณะกรรมการ islam ประจำกรุงเทพมหานครนะครับ พร้อมเงินทุนการศึกษา 6,000 บาทนะครับ ขอให้สมาชิกที่ขับร้องทุกท่านนะครับนักเรียนเดินลงฝั่งนู้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ให้ทีมต่อไปขึ้นครับ เรียนเชิญรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ โรงเรียนอิมารอตุดดีนครับ เรียนเชิญครับทั้งทีมเลยนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ โรงเรียนอิมารอตุดดีนได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากท่านอาจารย์ณรงค์รัศมีนะครับ นายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนมิฟตาฮุลอูลูมิดดีนียะห์บ้านดอนนะครับ พร้อมทั้งทุนการศึกษา 5,000 บาทนะครับพี่น้องขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนี่ครับ และทุกคนนะครับก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะครับเป็นการ ขอบคุณในการมาร่วมด้วยนะครับ ต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับเดี๋ยวอันนี้จะขอเรียนเชิญท่านผอ.ฟาวซีนะครับเป็นผู้ทำการมอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.ฟาวซีด้านบนนะครับขอบคุณท่านอาจารย์อิสมาแอนมีสมัตินะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมอบรางวัลให้2ลำดับแรกนะครับดีด้วยลูก ครับ รองชนะเลิศอันดับ2ครับเป็นผู้แทนจากโรงเรียนริดวานุน islam นะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้ากลับไปฝึกซ้อมนะครับยังมีอีกหลายๆเวทีนะครับให้เราโชว์ความสามารถแบบนี้นะครับ รับรางวัลจากท่านผอ.ฟาวซีนะครับหลังปูเตะผู้อำนวยการสถาบันกุรอานประเทศไทยนะครับ และรับถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 4,000 บาทนะครับจากท่าน คุณมาโนชสมนัสนะครับสมาชิกสภาจังหวัดนนทบุรีนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับรางวัลชมเชยครับเรียนเชิญโรงเรียนมัสฮะตุดดิน2ครับเรียนเชิญครับ ขอบคุณนะครับทุกสถาบันที่เข้าร่วมการทดสอบในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสีสันสร้างสีสันนะครับในกิจกรรมของงานรวมน้ำใจสู่มิฟตาห์ปี 67 ในปีนี้นะครับถ้าหากว่าไม่มีท่านนะครับก็คงจะเงียบเหงานะครับในช่วงของภาคเช้านะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนเลยนะครับขออัลเลาะห์ตอบแทนคุณงามความดีนะครับแล้วก็ขอให้ เป็น เยาวชนที่มีความกำลังสำคัญทั้งในด้านศาสนาของเราและก็ชาติต่อไปครับ มียังครับเดี๋ยวกำลังจะประกาศ ขอบคุณนะครับทุกสถาบันยังมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอ.ฟาวซีนะครับเป็นผู้มอบเช่นเดิมนะครับ รางวัลที่ว่านี้ก็คือ นักร้องนำยอดเยี่ยม เสียงโหวตจากข้างล่าง นักร้องนำคณะไหนดีครับ เสียงโหวตจากข้างล่างท่านว่านักร้องนำคณะไหนดีฟังมาตั้งแต่เช้า ฮะ มิฟตาไม่เกี่ยวมิฟตาไปยกโน่นก่อนไปเก็บขยะก่อนไม่เกี่ยว เพราะว่างานเราต้องเก็บขยะเราต้องเก็บเก้าอี้เช็ดโต๊ะนะ อันนั้นคือยอดเยี่ยมของเราตรงอยู่ตรงนู้น <laughs> เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์นิสแอนหารางวัลให้แล้วกัน <laughs> มีอาจารย์แอนแบบมีนะครับไปเช็ดแถวนู้นให้สะอาดเงาวับเลยยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ร้องนำในวันนี้นะครับ นักร้องนำของโรงเรียนอัลบิดายะห์ครับเรียนเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือครับ เชิญนะครับได้รับถ้วยรางวัล เกียรติยศนะครับจากโรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมิดดีนิยะห์ของเรานะครับพร้อมทั้งทุนการศึกษาอีกจำนวนหนึ่งนะครับเรียนเชิญเลยครับนักร้องนำ ของโรงเรียนอัลบิดายะห์ อันนี้เจอกันบ่อย <laughs> ครับเชิญครับ ขอบคุณ ทุกสถาบันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัลบิดายะห์ทุ่งครุครับ ทุ่งครุอยู่ข้างๆ masjid ดารุนนาอีมฮะ